พอดีว่าวันนี้เสี่ยเขาไม่อยู่ ไปต่างจังหวัด ฉันก็เลยอยากนอนที่นอนนุ่มๆ แล้วมีนายบริการ อยู่กับเสี่ยนั่นน่ะน่าเบื่อจะตาย ไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง กลัวกระทบกระเทือนลูกอะ
งั้น มามา เดี๋ยวผมเนี่ย จะบริการให้คุณหมายแบบถึงใจเองครับ ให้ผมเข้าไปเยี่ยมลูกข้างในหน่อยนะ
ดีม แผนของเราสำเร็จแล้วนะ ฉันท้อง
จริงเหรอครับคุณไหม ผมดีใจที่สุดเลยอะ
คราวเนี้ย ลูกของฉันก็จะได้ทุกอย่าง นายออกไปได้แล้ว และช่วงนี้อยู่ห่างๆฉันหน่อยนะ เดี๋ยวเสี่ยเขารู้เอาอะ
ครับคุณไหม
เสี่ยคะ ไหมท้องค่ะ
จริงเหรอไหม เฮ้ย ดีใจจังเลยอะ แต่งงานกันเกือบสิบปีแล้วทำยังไงก็ไม่ท้องสักที แต่พอวันนี้ ท้องปุ๊บก็ท้องทั้งสองคนเลยอะ
หมายความว่ายังไงคะเสี่ย
วันนี้คุณนินิวเป็นลมอ่ะแล้วผมก็พาไปหาหมอหมอบอกว่าคุณนินิวท้องครับ
ไหม ต่อไปอ่ะไหมต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ไม่อยากได้อะไรก็เรียกคนมาช่วยนะ ดูแลตัวเองดีๆพ่อจำเอาไว้ว่าลูกในท้องเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะเสี่ย
นี่นิวด้วยนะ ดูแลตัวเองดีๆเพราะว่าวันนี้ก็หน้ามืดเป็นลมไป ดีนะที่ลูกในท้องไม่เป็นอะไร
ค่ะเสีย งั้นเดี๋ยวนินิวขอตัวก่อนนะคะ ยังรู้สึกเวียนเวียนหัวอยู่เลยอะค่ะ ถ้าได้นอนพักคงจะดีขึ้นนะคะ
จ้ะไป อืม ลูกพ่อ อีกไม่นานเราจะได้เจอหน้ากันแล้วนะ อีกกี่เดือนนะ แปดเดือนเก้าเดือน <laughs> นี่มาอะไรกันเนี่ย
เห็นชัดหรือยังคะเสี่ย นางนินิวเนี่ยมันสวมเขาให้เสี่ย ส่วนนายเนี่ย กินบนเรือนขี่รถบนหลังคา
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะเสี่ย นี่นิวไม่รู้เรื่องนะคะ
ปล่อย เห็นตำตา ฉันกล้าปฏิเสธอีกเหรอ ห้องของเธอ ถ้าเธอไม่เปิด ใครจะกล้าเข้ามา ฮะ เธอเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาอย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก ส่วนแก ฉันเห็นแกเด็กในท้องนะ จะไม่เอาเรื่องแก แต่อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ฉันไล่แกออก
มีเรื่องแบบนี้ในบ้านทำไมไม่บอกฉัน นี่นิวท้อง ได้ยินไหมว่านี่นิวมันก็ท้องอ่ะ ลูกของมันกำลังจะมาแย่งสมบัติลูกของฉัน
คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาล คุณนินิวก็ไม่เห็นพูดอะไร
เอาเถอะ เราสองคนเนี่ย ต้องช่วยกำจัดมัน ไม่อย่างนั้นเนี่ย ลูกของฉันลำบากแน่
ทำยังไงเหรอครับ
นายเข้าไปที่ห้องของมันก็แล้วกัน ที่เหลือเนี่ย ฉันจัดการเอง
ทำไม คุณหมายเรียกผมมาที่นี่ครับ ทุกทีจะเห็นไปหาที่ห้องเช่า
พอดีว่าวันนี้เสี่ยเขาไม่อยู่ ไปต่างจังหวัด ฉันก็เลยอยากนอนที่นอนนุ่มๆ แล้วมีนายบริการ อยู่กับเสี่ยนั่นน่ะน่าเบื่อจะตาย ไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง กลัวกระทบกระเทือนลูกอ่ะ
งั้น มามา เดี๋ยวผมเนี่ย จะบริการให้คุณหมายแบบถึงใจเองครับ ให้ผมเข้าไปเยี่ยมลูกข้างในหน่อยนะ
ไอ้ดิ้ง ไอ้ชั่ว มึงหยามกูเกินไปละวันนี้กูไม่ปล่อยมึงไว้แน่
เสีย ดี เสีย เสียเสียทำอะไรเขาเลยค่ะ
ผู้หญิงแพทย์สยาอย่างคุณ ผมก็บอกเอาไว้ละ คุณเก็บข้าวของออกจากบ้านผมไปเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้ผมเห็นหน้าคุณอีก มานี่ มึงพูดความจริงกับกูเลย ว่ามึงทำแบบนี้กับนี่นิวหรือเปล่า ถ้ามึงพูดความจริงกูจะไว้ชีวิตมึง
ไม่ไม่ไม่ครับเสี่ย ผมไม่เคยมีอะไรกับคุณนินิวนะครับ
เสียคะไม่อธิบายได้นะคะเสีย ไม่ไม่อธิบายได้เสียฟังใหม่ก่อนนะคะ
หยุดพูด ถ้าคุณพูดอีกประโยคนึง ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณ ในข้อหายักยอกทรัพย์ อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่าคุณขโมยเงินผม ไปให้ไอ้ชู้เนี่ยตั้งเท่าไหร่ แพทย์สยาจริงๆ ออกจากบ้านผมไปเลย ก่อนที่ผมจะจัดการพวกคุณทั้งสองคน ไป
แต่ว่าใหม่ท้องอยู่นะคะ
มันไม่ใช่ลูกกู นี่นิว แล้วผมจะไปตามหาคุณที่ไหนแล้วเนี่ย ผมขอโทษ นี่นิว นี่นิวจริงๆด้วย ผมตามหาคุณตั้งสิบปีเลยนะ คุณเป็นไงบ้างอะสบายดีไหม
ใครคะแม่
แม่ไม่รู้จักเขาหรอกลูก เขาคงจำคนผิดนะ
แม่เหรอ แสดงว่า นี่ลูกของ
แต่เขาเรียกชื่อแม่ถูกนะคะ
วดี ไปรอแม่ในรถก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ตามไป
เดี๋ยวก่อนลูกพ่อเดี๋ยวก่อน
ลูกนี้นิวค่ะ
นี่นิว ยกโทษให้ผมนะ ผมรู้ความจริงหมดแล้วอ่ะ ลูกคุณก็คือลูกผม ให้ผมคุยกับลูกนะ ลูก
ไม่ใช่ค่ะ ลูกนี้นิวก็คือลูกนี้นิว ลูกคุณก็คือลูกคุณ
คุณ หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า เขาไม่อยู่กับเราแล้วไงคะ วดีเป็นลูกของนินิวกับสามีใหม่ นินิวแต่งงานใหม่แล้วค่ะ
ไม่จริง คุณโกหกผมอะ
ถ้าคุณใส่ใจนินิวให้มันเร็วกว่านี้ ตั้งแต่สองปีแรกที่ฉันแท้ง เราคงได้ไปทำบุญให้ลูกด้วยกัน ตั้งแต่ที่คุณทิ้งฉันไป ฉันก็เหมือนตกนรกที่คุณหยิบยื่นให้ลูกกับฉัน แค่เพียงเพราะคำใส่ร้ายจากคนอื่น
นี่นิว ผมขอโทษ
ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้เราได้มาเจอกันในตอนนี้ เพื่อพูดคำนี้ แต่ฉันคงให้คุณได้แค่คำว่าลาก่อน ขอตัวก่อนนะคะ สามีฉันรออยู่ในรถ
นี่นิว ผมจะเก็บนาทีนี้ ไว้ให้นานที่สุด เพื่อจากคุณไปตลอดกาล และจะ ไม่มาละลาน ชีวิตคู่ของคุณอีก
โชคดีค่ะ เวลาและโอกาส ไม่ได้มีให้เรื่อยๆ จงรักษาโอกาสสุดท้าย ไว้ให้ดีที่สุด
ว่าไงตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ยอิ๋วนี่ นี่คุณมานอนห้องผมได้ไงอะ
เป็นรุ่นน้องท้องชนกันเงี้ยเหรอ ทำไมคุณทำอย่างเงี้ยบอสอย่างเธอจะด้าไปทั้งตัวโดยไม่รู้สึกเจ็บซะอีก
อ้าวนี่คุณคุณพูดอย่างนี้ก็สวยดิ นี่คุณฉันเจ็บนะทำอะไรเนี่ยฉันเจ็บนะ
เจ็บเหรอ ฉันนึกว่าผู้หญิงหน้าด้านอย่างเธอจะด้านไปทั้งตัวโดยไม่รู้สึกเจ็บซะอีก
โอ๊ยทำไมมันซวยอย่างนี้เนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่ โอ๊ย
ไหนบอกว่ารีบไงทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ก็เห็นแล้วยังจะถามอีก
นี่คุณโบ๊ท เพื่อน เพื่อนสนิทฉันเอง
ฮะไปมีเพื่อนสนิทตั้งแต่ตอนไหนจ๊ะ
มาเดี๋ยวช่วย รับโทรศัพท์ครับ
เอา
เดี๋ยวผมช่วยเองครับ
ขอบคุณค่ะ ซ้ายนิดนึงค่ะ นั่นแหละค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ยไม่เป็นรอยอะไรเลย
ดูสิ หลักฐานคาตาขนาดเนี้ยจะแก้ตัวยังไง เอ้า หายไปไหนแล้ววะ อย่าให้เจอตัวนะนางหน้าด้าน แม่จะฟาดให้ยับเลย
สั่งอาหารหน่อยค่ะ
ค่ะ
นี่คุณ ฉันเจ็บนะทำอะไรเนี่ยฉันเจ็บนะ
เจ็บเหรอ ฉันนึกว่าผู้หญิงหน้าด้านอย่างเธอจะด้านไปทั้งตัวโดยไม่รู้สึกเจ็บซะอีก
อ้าว นี่คุณ คุณพูดอย่างนี้ก็สวยดิ
หยุดนะ
ทำไมฉันจะต้องหยุดด้วยฮะ ในเมื่อคุณกับฉันไม่รู้จักกันแล้วคุณก็มาด่าฉันเปล่าๆๆแถมยังทำให้ฉันเจ็บตัวอีกคุณบ้าหรือเปล่า
เธอนั่นแหละบ้า หน้าตาก็ดีไม่น่าแย่งผัวชาวบ้านเลย
นี่คุณ ก็เพราะคุณเป็นแบบนี้ไงผัวถึงได้เบื่อ ดูสิเนี่ย หน้าเป็นยักษ์ปากเป็นมารขนาดเนี้ย ถามคนอื่นเขาก่อนไหมว่าเขารู้จักผัวตัวเองหรือเปล่า
ทำไมต้องถาม มีหลักฐานอยู่นี่ไง
หลักฐานอะไร
นี่ไงหลักฐาน
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยนะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงอ๋อแล้วเข็มกลัดที่ติดเสื้อเธอเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าเสื้อของผัวฉัน ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร
นี่คุณ เข็มกัดเป็นเข็มกัดของพนักงานบริษัท ทุกคนในบริษัทเขาก็มี คุณจะมาพูดมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ ยังไม่ยอมรับอีกเหรอ ได้ ฉันจะเอารูปนี้ไปโพสต์ประจาน ดูซิว่าผู้หญิงหน้าด้านอย่างเธอ ยังจะแย่งผัวชาวบ้านอยู่ไหม
ปะโถเว้ย ไม่แปลกใจเลยนะว่าถ้าหากคุณโบ๊ทเขาจะมีคนอื่นเนี่ยก็เพราะว่าพี่เป็นแบบนี้ไง เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่แบบเนี้ย คิดเองเออเองแบบนี้ได้ยังไงอะฮะ
หยุดดีๆนะ อิ๋ว นี่คุณจะทำอะไรของคุณอ่ะ
ก็กำลังจัดการกับกิ๊กของคุณไง มันมาหาฉันถึงที่ร้านเลยนะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ ไหมเขาไม่ใช่กิ๊กผมซะหน่อย
ไหนบอกว่าไม่รู้จักกันไงทำไมถึงรู้จักชื่อกันด้วยล่ะ
นี่คุณฟังผมหน่อยได้ไหม ไหมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับดีม
อ๋อ คุณเป็นเพื่อนกับโบ๊ทยังไม่พอ คุณยังเอาเพื่อนของคุณมาประเคนให้โบ๊ทอีกเหรอ
นี่คุณ มีเหตุผลหน่อยสิครับอย่าทำให้
นี่หยุด ไม่ต้องเถียงกันแล้ว ดีม คุณก็เป็นพนักงานบริษัทเดียวกันกับฉันน่ะ คุณก็มีเข็มกลัดเหมือนกัน คุณบอกเขาไปสิ เอามาให้เขาดูสิดีม เขาใส่ร้ายฉันว่าฉันไปนอนกับพี่โบ๊ทเลยนะ
ไหนล่ะ หลักฐานเอามาดูสิ จะได้ล้างความผิดเพื่อนคุณไง ว่าไงตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ยอิ๋วนี่ นี่คุณมานอนห้องผมได้ไงอ่ะ
<laughs> อยู่เข้ามาได้ไงอะเหรอจำไม่ได้เหรอ
ผมจำไม่ได้อ่ะ
ถ้างั้นจะเล่าให้ฟังนะ ก็เมื่อคืนเนี้ยเราอะไปดื่มด้วยกัน โบ๊ทเมาแล้วก็ลากอยู่มาที่นี่แล้วก็เป็นสภาพแบบนี้ไง
ไม่จริงอะผมไม่นอนกับผู้หญิง
จะไม่นอนกับผู้หญิงได้ไงเมื่อคืนคุณยังบอกเลยว่ารู้สึกดี
ไม่จริงอะผมไม่เชื่อหรอก
เชื่อไม่เชื่อมันก็เรื่องของคุณแต่เมื่อคืนน่ะเราได้เสียกันแล้วนะ แล้วทางครอบครัวอยู่เนี่ยเขาก็ถือมากด้วย คุณน่ะให้ทางครอบครัวคุณน่ะมาจัดการเรื่องของเราด้วยนะ
ไม่อะไม่ ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ชอบผู้หญิงอะ
นี่ หรือจะให้ฉันไปบอกพ่อแม่คุณ ได้ข่าวว่าพ่อแม่คุณเนี่ย เป็นคนหัวโบราณแล้วก็เป็นคนที่รักหน้ารักตาในสังคมด้วยไม่ใช่หรอ ที่ผ่านมาคุณก็บอกว่าคือรุ่นน้องเป็นรุ่นน้องท้องชนกันเงี้ยเหรอ ทำไมคุณทำอย่างเงี้ยบอส อิ๋วคิดว่าจะเปลี่ยนคุณได้อะ ทำไมเลวทั้งคู่เลย พากันมาบอกว่าพี่น้องได้ยังไงอะเลวที่สุดเลย
นี่แหละคือผลของการล้าง ล้างสิ่งที่มันไม่ใช่ให้เป็นตามใจเราอ่ะ คุณปล่อยเขาไปเถอะ ล้างไปก็มีแต่จะเจ็บ
ผมขอโทษนะแต่ ถ้าให้เปลี่ยนความชอบของผมเนี่ย ผมก็คงทำไม่ได้หรอก ไปกันเถอะดี
คุณ อยู่กับตัวเองวันนี้ให้ได้ แล้วคุณจะขอบคุณสิ่งที่มันจบไป เพราะมันจะทำให้คุณเติบโตและเข้มแข็งกว่าเดิมนะคะ
การสิ้นสุดของบางอย่าง เป็นการเริ่มต้นใหม่ของอีกสิ่ง เพียงเราไม่ท้อและมองทุกอย่างให้เป็นประสบการณ์
แก้ตัวยังไง
คันที่ใหม่เข้าเข้าเข้าไปเลยรถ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 
หน้าด้านอย่างเธอยังจะแย่งผัวชาวบ้านอยู่ไหม
โหเว้ย นั่นแหละ
ไหมอ่ะ เขาเป็นกิ๊กกันด้วย
เป็นเพื่อน
เออเป็นเพื่อน
ยังไม่ใช่กิ๊ก
ไหมเขาไม่ใช่กิ๊กของผมเลยเป็นเขาเป็นเพื่อนกับดีม
แกล้งพี่อยู่ทำไมอ่ะ
เข้าคำนี้นะไม่ไม่ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ชอบผู้หญิง
ก็อะไรวะ แล้วอิ๋วพูดว่าอะไรนะ
ผมไม่ชอบผู้หญิง
แล้วไงนะ
เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจคุณเอาเข้าที่พี่มาไปกิน
เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ
แกล้งพี่อยู่ทำไม ร้องไห้ธรรมชาติ
ก็เห็นอยู่ยังจะถามอีกใช่ไหม
ครับ พี่หวานเอาหนูด้วย
หน่อยสิครับ
หนูจะพูดว่าอะไรก็กำลังจัดการกับกิ๊กของคุณไงเนี่ยมาหาฉันถึงที่นี่เลยอุ้ย